พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีฉันต้องไปช่วยงานจนเย็น เลยนะวันนี้ <laughs> ไอสัตว์ทักษะการอ่านติดลบไปเยอะ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ
เหี้ย โอ้ย
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6 โมงแล้ว
เหี้ย
พี่มายัง
เอามาแล้วมาแล้วกูมาแล้วกูอยู่ cutscene อยู่ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย
อ๋อเออแสดงว่าผมต้องรอพี่
เออ บอก cutscene ไงอะ
ไม่รู้ดิ เออเอ้ยนี่ไงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยปอน
เฮ้ย
เอ้ยทำไมผมอ๋อ
ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
เฮ้ยลืมแท็บเล็ตไว้ในห้องเหรอปอน
ต้องขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเอาขึ้นแล้ว
ไหนวะพี่กูไม่อยากเล่นแล้ววะ
กูอยากเห็นไอ้เหี้ยใจเย็นดิเพิ่งมาเฮ้ยมา อินเทอร์เน็ต network
ต้องไปไหน
เราต้องขึ้นไปบนห้องเว้ย
พี่ไก่อยู่ไหน
นี่กูอยู่ข้างหลังมึงนี่ไอ้เหี้ย
เฮียมาทางนี้ดิ
เออกูตามมึงมาอยู่ไอ้เหี้ย โอ้อินเทอร์เน็ต
พี่ดำไปดิ ไม่เราไม่ต้องเข้าห้องคนนั้น พี่ผมไม่อยากเล่นว่ะ
เฮ้ยเล่นก่อนเล่นก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย อ๋อมีเทียนมีเทียน เราต้องเข้าไปหาแท็บเล็ตเว้ยปอน
นั่นน่ะด้านบนน่ะพี่เห็นจุดขาวขาวขาวนะปะเออนั่นแหละไปด้านนั้นน่ะ เล่นจอเล็กดีกว่าไม่ไว้ใจไป
ไหนขาวๆไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะพี่หันหน้าไปทางนั้นดิเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ ไปไปไปปอนปอนไป
ไปขึ้นไปเลย
เฮ้ยแท็บเล็ตเราอยู่นี่ ปอนเข้าไปก่อนดิปอน เข้าไปก่อนดิ
ไม่ พี่เข้าไป
เข้าไปดิ
พี่
เข้าไปดิ
ไปพี่เข้าไปกูเข้าไปก่อนพี่กลัว เฮ้ยผมอาจจะเฮียหิวข้าวแล้ว
เอาเอาเหี้ย
แล้วแม่งเป็นครูที่เฮี้ยมากเลยใช้แรงงานเด็กจนถึงเย็นเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ปิดวิทยุไหนวะ
นู่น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 ปิดปิดปิด
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
Why have ทำไมยังไม่กลับบ้านดีคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ไอ้เหี้ย กูมือกดกูมือลั่นเลย
โอ้แม่งเป็นครูที่เหี้ยมากเลย
เรื่องอะไรกันวะเนี่ย
มันชื่ออะไรวะไปฟ้องผอ
แล้วนี่มัน
นี่มันเรื่องอะไรวะ
กระดาษอะไรเนี่ย
นี่กระดาษอะไรวะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
โอ้ลายเซ็นหมอไอ้เหี้ย
วิธีเอาชีวิตรอดจากผี
มั่วมั่วไอ้เหี้ย
ผีครูสมศรี ไหนวะ
อ๋อ
ห้องที่มีประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัย
อ๋อเป็น safe อ๋อ
นำเศษผมผสมตะปูไปเผา
ผมตะปูไปเผา
กูต้องหาจากไหนแสดงว่าห้องนี้ห้องปลอดภัยไหม
เอ้า เอ้าเดี๋ยวนะ กด E อ๋อโอเค ไปไป
ไก่หาแบบอื่นเล่นเถอะ
เฮ้ยแบบนี้เลยบอลนี่ อ้าวกูขังไว้เลยบอล
พี่ไก่แม่งโคตรมืดอะ
อ๋อ
มันต้องเล่นหลายคนเว้ย
ไม่ใช่เอาตีมาด้วยไหม
เออพี่ลองชวนมาอุ๊ยไม่ไหวพี่ออกดีกว่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกมึงมาอยู่ใน
ไม่ไหวรับไม่ได้
safe zone ก่อน
รับไม่ได้พี่รับไม่ได้ พี่กลัว ไม่กล้าเล่น ไปแล้ว <chuckles>
ไอ้บอล
โอ
โอ้้ยเหี้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้ยคุ้นๆว่ะ
เออ
โอ้คุ้นๆว่ะ
Phasmophobia ไงไอ้เหี้ย
เออ เล่นไงวะไม่เคย เล่นอะไรไฟฉาย
Welcome to your first night ghost hunting.
เฮ้ยไม่ต้องเติมอะไรวะเนี่ย
เออ
We got strange reports from this local
กุญแจดูแล
แป๊บนึงนะไปปิด
house.
ไฟฉาย
PS4 กัน
It's our job to catch this ghost.
อ๋อ
หัวหน้ามันเป็นงานของเราอะไรวัตถุประสงค์
อะไร เดี๋ยวนะ
คว้ากล้องจากกำแพงรถคืออะไรวะกล้องไหนวะ
ขวากล้องออกจากกำแพง
กล้อง
ไหนอะ
นี่วะ Night Vision เออ
เออมี RPG ด้วยวะ
มี RPG เหี้ย
กระบอก <chuckles> ไหนวะ
แล้วสตาร์ทไง
อ๋อนี่ไงกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ อ่า
ไหนวะ
ได้กล้องแล้วได้กล้องแล้ว
ไหน
กูกดละกดละ
ทำไมผมไม่ได้วะ
กูกดแล้วไง เปิดประตูเลย
ดึงคันโยกเพื่อออกจากรถ
กูเปิดประตูเลยมาไป หลังไหนวะหลังนี้แน่อะไรเหี้ย
มันคือ Phasmophobia เวอร์ชันที่บ้านไม่ใช่เหรออันเนี้ย
เหี้ย เดี๋ยว
เออเหี้ยระวัง
ลดเสียงก่อน กลัว
กระดูกดูแลผู้คนว่ะ
จริงนะพรมึงกลัวเกมเหลี่ยมๆอย่างนี้ใช่ไหม
กระดูกอะไรนะ
วางกล้อง วางกล้องแล้ว
กล้องอยู่ไหนอะเอาจากไหนอะ
วางกล้องผิดที่
เออ
ไม่รู้
วางไว้หก
มา
อ๋ออ๋อมันจะไปขึ้นลูกเครื่องหมายตกใจโอเคไปไป
เหลืออีก
ผียังไม่มาหรอกตอนเนี้ยว่าแต่มันซ่อนตู้ได้ไหมมัน
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกจุดหนึ่งอะอยู่ไหนอะกล้อง
นี่ไงตัวนี้
นี่ เออ
วางแล้วออก
โอเควางแล้วต่อไปอะไรวะ
ตั้งกล้องหมดแล้ว
ที่นั่นกล้องทั้งหมดควรจะติดตั้งเสร็จเลย
Good job.
แล้ว
Next up, I need you to check EMF.
Good job next up in ตรวจสอบ EMF คืออะไร
EMF ไง
พี่ไก่พี่ไปอยู่ในบ้านไปไม่ต้องมาหรอกไป
<laughs>
เดี๋ยวผมดูในกล้องเองเดี๋ยวผมเป็นคนดูเอง
ใช้กล้อง EMF ในมือถือ
มันคือ Phasmo เวอร์ชันที่บ้านพี่ไก่
ในมือทุกห้อง
เอามาตามมาตามมา
เฮ้ยเดี๋ยว EMF มันเช็คไงนะ
กด E แล้วก็หาสัญญาณ5จุดอะพี่
มันไม่แดงเลยวะ
โอเคบ้าเอ้ยไม่มีเงื่อนงำ
ว่าเอ้ยไม่มีเงื่อนงำ
เฮ้ย นี่ไงเฮียเงื่อนงำมาละ
นั่นมาจาก
ห้องนอนห้องนอนเหรอ
เสียงเหรอ
เออใช่ใช่เราต้องไปที่ห้องนอน
ห้องนอนนะห้องนี้ปะ
ห้องนี้วะ
นี่ห้องนี้ปะ
วัด
นี่ไง
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
แปลกจังหน้าต่างดูดี ก็ต้องมีอะไรหน้าต่างเนี่ยเลย แต่ทุกคนไปตรวจสอบกล้องบางทีมันอาจจะจับอะไรได้อ๋อ
วัน อืม
จะสับกล้องไงอะพี่
เออกูก็ไม่
ไปที่รถป่ะ
ต้องไปที่รถอ่ะน่าจะไปที่รถ
พี่ไก่พี่ไม่ต้องมาพี่อยู่นี่แหละพี่อยู่นี่แหละไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยวผมอยู่ในรถเอง
เดี๋ยวผมอยู่ในรถเองไอ้เหี้ย ดีไงคอนเทนต์มาแล้ว
นี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยจะกล้าอาบน้ำปะวะเนี่ย
รู้แล้วปะ
อ้าว
นี่อยู่คนเดียวอยู่
เฮ้ยไฟดับอ่ะไฟดับอ่ะเฮ้ยไปมามามา
ไปดับไปดับ
ไปไหน
อุ้ยห้องอะไรเนี่ยไม่ชิน
มานี่มานี่
มาแล้วไม่กลัวมีหลายคนเว้ย
เหี้ย
มีหลายคนโว้ย
อ๋อ
เปิดเร็วๆเปิดเร็วๆเปิดดิ
ไหนบอกไม่กลัววะไอ้เหี้ย
ดิไหนมันประตูไหนวะ
ไหนอะเยี่ยมเฮ้ยอย่าปีด
<chuckles>
ให้เข้าไปก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวไม่กลัว
อี
ไฟฉายแม่งโคตรมืดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยมึงไฟฉายจริงวะเนี่ย
ไม่ใส่ใช่
โอเค
โอเคไปไป
นี่ไฟฉายอะไรวะเนี่ยทำไมไม่ติดล่ะ
เอาละทั้งหมดถูกวางไว้แล้ว
เอ้า UV ใช้ไม่ได้อะ
มึงกดคลิกก่อนยังไง
ให้กดคลิกแล้วนะ
ไม่ UV มันใช้ไม่ได้พี่
กลับไปที่รถกลับไปที่รถ
โอ้
ออกไปซะ
ปิดเสียงก่อน
ตอนนี้
โอ้เห็นหน้ามันแล้วคงอยากออกไปอยู่มั้งไอ้สัส
อีอย่างน้อยก็ไม่น่ากลัวกว่าไอ้ผี6 โมงเย็นพี่อะพี่ไก่
ปิดประตู ปิดประตูปิดประตู Phasmophobia ที่บ้านนี่เหี้ยโอเคนะปอนเล่นได้นะอันเนี้ย ใช้ EMF อ่ะ
อะ
เราบันทึกหลักฐานกัน
อ๋อ
ไปชั้นใต้ดิน
อันนี้ลงรถใช่ไหม
นี่ลงรถว่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ๋อห้องใต้ดินอยู่นี่ อุ้ย
เฮ้ย ขึ้นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าขีดเลยเหรอ ยังสี่อยู่อ่ะ
อุ้ยทำไมโทรศัพท์ดังอ่ะ
เห็นนั้นแค่นั้นแน่
ทำไมโทรศัพท์ถึงดัง
มีคนโทรเข้าไงไอ้เหี้ย เออไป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 
น่าจะมาจากห้องนอนห้องนี่ห้อง
ตรงไหน
นี่ไงนี่ไง
รับเลย
รับเลย
ฮัลโหล
เอาไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้
นี่ไงผีเหรอ
ออกไป
เก่งๆกับห้องนี้
เก่งเหรอเก่งเหรอมานี่ดิ อะไรเงี้ย มีเยอะไม่กลัวเว้ยแต่คนเดียวกูวิ่งเหมือนกัน
ไม่
อยู่คนเดียวก็วิ่งวะ <chuckles>
เราไม่ควรกังวล
ฉันไม่ควรกังวลแต่ ตอนนี้กังวลแล้วนะ
มันไม่มีเหี้ยอะไรต้องกังวลเลยไอ้สัตว์เหลี่ยมขนาดนี้เย็ดแม่
ไปตู้และตรวจสอบกล้องบน
มันเล่นได้พี่แต่ถ้าตัวแม่งเหลี่ยมตัวแม่งเหลี่ยมปุ๊บผมไม่อยากเล่นเลยพี่แบบไอ้เหี้ยท้ออ่ะ
PC
อ๋อ เออไม่มีอะไรเลย เย้
ไม้กวาดจากกำแพงแล้วอ๋อไอ้เหี้ยกางเขนกลายเป็นไม้กวาดไอ้สัตว์
ริม ไม่กางเขน
ไม่ก็เขตไอ้เหี้ย
ไม่กางเขนอยู่ไหนวะ
<chuckles>
เอา
พี่
กางเขน
ไอ้
หมดแล้วหมดแล้วเหรอ
อยู่ไหน
ไม่มันได้คนเดียว
ยังไม่ได้เก็บ
มันได้คนเดียวไอ้เหี้ย
ใครเก็บ ฮารุเก็บเหรอ
อ่ะ ได้เก็บไปละ
ไป ทำไมห้องนี้มันเย็นวะ
นี่ไป
หนึ่งไอ้จุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงแท่นซาตานเนี่ย
เออแทนซาตานนี่วางเลย
วางแล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะมันมีไฟฟ้าขึ้น
มีคนหยุดเขา
มาวะปิดฉาก
อะไรซ่อนอ้าวมันหันแล้วว่ะ
ซ่อน ซ่อนอะไรวะ
มันหันแล้วมันหันแล้ว
ซ่อนดิ
ออกไม่ได้อ๋อซ่อนไหน
หาที่ซ่อนดิ
ฮารุฮารุ
มานี่ตามมาตามมา
อุ้ย3 วิไม่ทันละ
ไปลงรถไปลงรถ
ซ่อนหลังประตูนี่แหละพี่ไก่
หลังประตูหลังประตูหลังประตู
มันมีเสียงอะไรไหมผมปิดเสียงว่ะไม่ได้ยินอะไรเลย
มี
ไก่พี่ออกไปดิไปดูดิ
เงียบๆอยู่เงียบๆปอน
มีอะไรขึ้นนะจอผมกดปิดเกมนะ เก
เฮ้ย
โอเค
มอีกที
มันไปแล้ว
บันทึกหลักฐานผีบนโต๊ะ
มันหันละมันหายหันละ
อ๋อ
เออไอ้เหี้ยเป็นไง
มันเป็นเสียงไงวะไม่ได้เปิดเสียงให้ฟัง
เออ เสียงเหมือนคนพูดอะผู้หญิงพูดเดี๋ยวนี่มึงปิดเสียงเล่นเหรอ
ฮะ เออปิดดิพี่ไม่กล้าดิ
มันก็บอกอยู่พี่ว่ามันปิดเสียงนี่มันปิดเสียงเล่น
เออว่ามันก็บอกจริงด้วยไอ้เหี้ย เอาวะ ปิดประตูแล้วออกรถไป ไปออกรถออกรถออกรถ อ่า
Today I need you to talk to the ghost again. Thanks.
เอาวะ ฉันต้องการให้คุณคุยกับผีเหี้ย ไอ้สัตว์ มาตรงนี้ซะละ ใช้กล้องส่องวิญญาณห้องใต้ดิน
กล้องส่องเปิดประตูรถก่อน
โอเคไป
อ๋อไอ้เครื่องนี้ไง เรามีอยู่แล้ว
เครื่องไหน อ๋อเรามีโอเค อ่า
เออออกมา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 มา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 เย็ดตูดเลยไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ย ใจ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เย็ดเลย
เราใกล้จะจับเขาแล้ว
เช็ค
เอาไม่ต้องห่วงกูจัดมึงแน่มึงออกมารอบหน้าตูดมึงพุนแน่นอน
เหี้ย
ไอ้น้อง
ไม่กล้านำว่ะไปดิไป
เอาหลบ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  ตัวไม่ต้องห่วงมันออกมารอบหน้ามันเสร็จผมแน่นอนพี่
เออเสร็จแน่จับผีอ่ะ
มันได้ ไอ้นี่มันหน้าอ่อนพี่มันไม่เคยเจอมันไม่เคยโดนพี่มันหน้าอ่อนเกิน
หน้าอ่อนหน้าอ่อน
เดี๋ยวพอเข้าคุกปุ๊บรู้เลย
เหี้ย
เร็ว
เยี่ยม
มาเร็วๆกูบอลไอ้สัตว์
เราต้องการหลักฐานมากกว่านี้ต้องกำจัดเขา
แล้วเราจะจัดเขาจัดแน่
หยิบเทียนเหรออ๋อ
เนี่ยวะ
ไหนว่าเทียนอ๋อนี่เทียนไปเช็คไม่ใช่เหรอวะ
เทียน เทียน
ไปเช็คไปเช็ค
หยิบเทียนและไฟแช็ก
ไปไหนเทียน
เทียนอันไหนวะ อ๋อเทียนแดงนี่ไง
อ๋อเนี่ย อ๋อว่ะ
ไปไม่กลัวละชินละ
ถือไปฉายแม่ง ไม่กลัวละ
วางชั้นที่ดินและแสงแต่ละอัน
ไม่กลัวละ
ไม่กลัว
ไอ้เหี้ย
ต่อให้10ตัวไม่กลัวมีพวกเว้ย
อะไร
เราต้องวางจุดเดียว
อ๋อ
วางเลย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  จุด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 ได้หมด
เสร็จละ
เฮ้ย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วนี่เนี่ยโอ้
ออกยังไง
เฮ้ยเราต้องหันว่ะ
โอ้ว่าไง ไอ้มันซ่อนอ่ะปิดประตูอัดมันดิ
ซ่อนเหรอ
อ่ะเนี่ยไปซ่อนดิไป
ฮารุฮารุมาซ่อนนี่มานี่ฮารุ
ไม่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 ต้องซ่อนไกล
ตายห่าละลูกไม่รอดแล้ว
ๆพี่เห็นว่าตัวแม่งดำมากเลยเฮียควยน่าจะเล็กนะพี่เองตรงนี้
คุยเลย
ไปยัง
ไปแล้วเนี่ยนะ
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วละ
โอ้นี่ไง ได้อะไรไม่รู้อะ
โอเค นั่นมันไม่ปกตินั่นมันเหมือนปีศาจ
ปีศาจอะไรพี่ผมเห็นคนกันคนดำแก้ผ้าให้ผมเอาอ่ะพี่
คือวันพรุ่งนี้
บันทึกเลยพี่
บันทึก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  เหี้ย
ไปอาบน้ำล้างหน้าพอไม่กล้าอาบละ
ไม่กล้าอาบอะไร เออปิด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 
ตานี้แหละตาสุดท้ายละ
เออ
วันสุดท้ายของคุณมึงต้องโดนกู
Since we got all the evidence we needed,
แล้วล่ะตรงเนี้ย
we can spawn him in and kill him once and for all.
เหี้ย
เนื่องจากเราได้หลักฐานทั้งหมด
เขาสามารถ เขาขึ้นมาแล้ว ไปที่ชั้นใต้ดินและจุดเทียนอีกครั้ง
โดนกู กูถอดกางเกงรอแล้วมาเลยพ่อหนุ่ม
เหี้ย
อ๋อพี่มาหาแล้วน้อง
รอทีเดียวเลย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้พี่ไก่ดูพี่ไก่ดูโอ้
มาแล้วมาแล้ว โอ้ ในนามของพระเจ้า
นามของพระเจ้า
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยมึงให้เกียรติผีหน่อย เออเม
ไอ้ว่าบอกแล้ว
ครับ ไอ้เหี้ย
เห็นว่ามันโดนผม Comshot ไปพี่
ขับช็อตนี้อ่ะ
<laughs>
คำช็อตไอ้ สัตว์
Congrats, you got the ghost.
<chuckles>
I'm proud.
เออยินดีด้วย
คุณได้ผีอะไรวะ
คุณได้ผีเหี้ย
ได้ผีจุดจุดจุด
นี่ไงคุณได้ผีเหี้ย
ได้ปราบ
เหี้ย
นี่ไงคุณได้ผีเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
โดน
เอออ๋ออ๋อนี่บทที่หนึ่งนี่บทที่หนึ่ง ผมยังมีบทต่อไปเหี้ย